เทสปั๊มค่ะ เติมน้ำให้ปริ่มขึ้นมาเลยนะคะ ห่างจากขอบสักประมาณ1เซนค่ะ เติมน้ำ ขึ้นมารักษาระดับน้ำอย่าให้แห้งนะคะ ถ้าน้ำแห้งเดี๋ยวปั๊มจะทำงานไม่ดีอะค่ะ ลูกกลมสีขาวอะค่ะ เวลาลูกค้าวาง บางที เราใช้มือลูกค้าสังเกตน้ำตรงลูกกลมนะคะ ถ้าเราใช้มือหมุนดู บางจังหวะน้ำมันจะเบา หมุนบางจังหวะน้ำจะแรง เกิดจาก พื้นที่ภายในของลูกกลมอะค่ะ จังหวะที่มันหมุน texture ด้านในเนี่ยตรง space อะค่ะ จังหวะที่มันหมุนเข้ามารับกับช่องได้แนบสนิท น้ำมันก็จะแรง ถ้าจังหวะที่เราหมุน แล้วมันไปอยู่ในช่วง space ช่องว่างเยอะน้ำมันก็จะนุ่ม จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราปรับน้ำนุ่มหรือน้ำแรงได้จากลูกขาวๆนะคะ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะปรับแรงปรับเบา อยู่ที่เรา นี่อันนี้แรง อยู่ที่เราหมุนตัวนี้ หมุนตัวลูกข้างบนนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับ speed ปั๊มด้านล่าง แสดงวิธี set up พร้อมกับการปรับ speed ของปั๊มนะคะ งานจะแยกชิ้นกันได้ รุ่นนี้เราต่อไว้ติดกันแล้วนะคะ ตัวสีขาวนี่เป็นสีปูน ตัวสีเข้มนี่ก็เป็นสีในเนื้อปูนเลย ไม่ได้ระบายสีนะคะ ลูกค้าขัดล้างได้ด้วยแปรงกับน้ำเปล่า ส่วนแผ่นนี้ลูกค้า request เป็นสีดำ set up ภายในอ่างเราจะมีพลาสติกครอบปั๊มก่อน และตัวปั๊ม จุดที่เราจะปรับ speed น้ำแรงหรือเบาก็คือ หน้าตะแกรง ของปั๊มเนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์บวกลบ อันนี้เราเปิด speed ลบสุด ถ้าอยากปรับแรงก็เร่งขึ้นมา การทำความสะอาดก็คือตรงหน้าตะแกรงค่ะ ใช้แปรงสีฟันขัดล้างเดือนละครั้งนะคะ ตัวปั๊มนี่เราเปิดด้านข้างได้ เปิดงัดออกมา ก็ทำความสะอาดภายใน ตรงนี้ก็เปิดได้ค่ะ มันจะมีล็อกตรงนี้ให้เราดึงออกมา เปิดมาเจอใบพัดสีขาว ตัวนี้ค่ะ เราใช้แหนบ หรือใช้ครีมดึงออกมาได้ ล้างเดือนละครั้งอะค่ะ ตัวนี้มันเป็นแม่เหล็ก ตัวนี้ค่ะเป็นแม่เหล็ก เวลาทำความสะอาดก็คือเราก็ลูบตรงแม่เหล็กดูว่ามันไม่มีเศษขี้เหล็กอะไรเข้าไปติด เศษขี้เหล็กมันจะอาจจะมาจากตัวขี้เหล็กเอง จากที่โรงงานผลิตอะค่ะ มันจะมีเป็นเม็ดเล็กๆ แต่นี่คือเราก็เทสปั่นรันเรียบร้อยแล้วว่าปั๊มใช้งานได้ดี ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เวลาใส่กลับเนี่ยก็ใส่กลับให้เสียงดังกรึบสนิทกัน เดือนละครั้งเวลาทำความสะอาดล้างแค่ข้างหน้าก็พอค่ะ ส่วนล้างภายในเนี่ยอาจจะเป็น Big Cleaning สัก 8 เดือนหรือ 1 ปีก็แกะออกมาล้างได้ Set up ก็คือเราเติมน้ำในอ่างก่อนนะคะ เติมประมาณนี้เลย แล้วเราก็วางปั๊ม วางพลาสติกครอบลงไป จัดสายไฟให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็วางแผ่นวงกลมสีดำ แล้วก็วางงานซ้อนได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ เบา แรง เกิดจากพื้นที่ภายในเนี่ยค่ะ พื้นที่ภายใน เวลาเราหมุนไปจังหวะที่เขาไปชน กับตัวท่อที่ส่งด้านในได้สนิทดี หรือจังหวะที่เขามีสเปซเยอะ น้ำมันก็จะลูดลง มันก็จะไม่แรง อยู่ที่เราปรับตรงนี้ได้ค่ะ หมุนหาจังหวะได้ตามใจเลยค่ะ ในเซตก็จะมีสแตน แล้วก็มีก้อนหินตกแต่ง แล้วก็มีอะไหล่สายยางให้1เซต ขอบคุณมากค่ะ